Okay, let's go.
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ Gold Master Trader GMT วางแผนวิเคราะห์เทรดทองคำนะครับสำหรับวันที่ 8 มกราคม 2569 นะครับ สำหรับการวางแผนเทรดแล้วก็วิเคราะห์ข่าวนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีในการวางแผนและก็วิเคราะห์ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบหรือถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับการวิเคราะห์นะครับ หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้รับ บทวิเคราะห์นะครับ ใหม่ๆทุกวันนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ สำหรับแผนทองคำนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาดูเรื่องของ ปัจจัยนะครับ ทองคำตอนนี้ครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ใน กรอบไซด์เวย์นะครับ ราคาก็เป็นการพักตัวลงมานะครับ แล้วก็ ทองคำ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวเลข แรงงานนะครับ ก็ออกมานะครับ จริงๆตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็ มีผล บวกทองคำนะครับ แต่ทองคำก็ยังไม่ ดันราคาขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ วันศุกร์นี้ครับรอนะครับ ตัวเลข ของค่า Non-Farm นะครับ ว่าจะออกมายังไงบ้างนะครับ อาจจะเป็นข่าว ที่ได้ราคาทองคำได้พอสมควรนะครับ ก็รอวันศุกร์นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ ในทางเทคนิคตอนนี้จะเห็นว่า time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็มีการ เป็นการพักตัวของราคานะครับ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าตีเป็นกรอบสามเหลี่ยมก็ ใน4 ชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้กรอบใหญ่นะครับ แล้วก็ ถ้าเรามาตีในกรอบแคบนะครับ ก็คือกรอบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นการพักตัวของราคาอยู่นะครับ กราฟก็ ยังย่อพักตัวนะครับ หลังจากที่กราฟขึ้นมาติดโซน supply โซนบนโซนนี้นะครับ ราคาในยะก็คือ 4,500 นะครับ ราคายังไม่ผ่านโซนนี้นะครับ ก็ เป็นโซนนัยยะนะครับ ที่ทุบราคาลงมานะครับ แล้วก็ราคาด้านล่างนะครับ ที่เป็น สวิงนะครับ breakout ขึ้นมานะครับเบรกโครงสร้างนะครับขึ้นมานะครับเบรก ส่วนนี้นะครับ ก็ ราคาประมาณ 4,400 นะครับ โซนนี้นะครับ ราคาก็ยัง จ่อลงมานะครับ แต่ว่ายังลงมาไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง แนวดับนะครับ ก็ คาดว่านะครับ ถ้าราคานะครับ ไม่สามารถที่จะ ดีดเด้งผ่านนะครับ วันนี้มีการเปิดราคาลงนะครับ จากราคานะครับ 4,450 นะครับ ราคาเปิดลงมานะครับ ยังไม่สามารถยืนโซนนี้ได้นะครับก็ ยังสามารถที่จะลงมาต่อได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะจะเห็นว่ามี fair value gap อยู่นะครับ ด้านราคานี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ปิดนะครับ 4,350 นะครับ ก็จะเป็น โซน เก็บสำคัญเลยนะครับ ที่ มี ช่วงข่าวนะครับ สงครามนะครับ ก็เปิดราคาขึ้นไปเมื่อวันจันทร์นะครับ สำหรับกราฟนะครับ ก็ตอนนี้ รอบายในโซนด้านล่างนะครับ เด้งขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ผ่านโซนด้านบนนะครับ รอลุ้นย่อลงมานะครับ อีกรอบนะครับ ก็ การที่กราฟวิ่งลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ RSI ใน time frame ย่อยนะครับ เพราะ time frame ย่อย RSI ก็ ต้องมีการมาเคลียร์ราคานะครับ แล้วก็เป็น oversold นะครับ ขายเยอะเกินไปก็จะเด้งกลับนะครับ แต่มันจะติดอยู่ที่ time frame ใหญ่นะครับ ยังไม่ดันขึ้นนะครับ แต่ time frame H4 นะครับพร้อมที่สามารถดันขึ้นได้นะครับ สามารถดันขึ้นได้แล้ว แต่ว่า time frame ย่อยนะครับ ยัง ไม่สามารถที่จะ ดันราคาได้นะครับ time frame ใหญ่ ยังไปต่อได้นะครับ แต่ time frame ย่อยนะครับ ยังเคลียร์อยู่นะครับ ยังเคลียร์ราคาอยู่นะครับ ก็มองว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ จะเป็นการ พักตัวของกรอบราคานะครับ แล้วก็ วันศุกร์นะครับ น่าจะเป็นวันที่ อาจจะเห็นทิศทางได้มากมากขึ้นนะครับ ว่ากราฟจะเลือก ขึ้นต่อนะครับ เบรกเส้น trend line กรอบบนนะครับ เพื่อดันราคาไปต่อนะครับ หรือว่าจะหลุดนะครับ หลุดกรอบล่างเพื่อลงมาต่อนะครับ ก็จะมีโซนรับด้านล่างอยู่นะครับ เป็นแนวเก็บราคานะครับ ก็เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ถ้ากราฟลงมาถึงแนวนี้นะครับ ก็ยังมองว่าเด้งขึ้นได้นะครับ ก็แผนก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ให้นะครับ ในช่องนะครับ ทุกๆวันนะครับ ก็รอติดตามนะครับสำหรับแผนวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ